อสังหาหวานหมูวันนี้นะคะ จะพามาปรับสภาพห้องเพื่อทำการขายค่ะ วันนี้นะคะเป็นเคสจริงที่ทางเจ้าของห้องประกาศขายยังไงก็ยังขายไม่ได้สักที แม้ว่าจะประกาศขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด แถมสภาพห้องยังสวยดูดีอีกด้วยนะคะ เคสนี้นะคะเป็นเคสที่สภาพห้องดูดีอยู่แล้ว มีตู้ built-in มีนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว แต่ยังขายไม่ออกสักที วันนี้เราจะพามาตกแต่งห้องเพิ่มเติม เพื่อทำให้ห้องของเราโดดเด่นสวยงาม แล้วก็ได้ราคาดีมากกว่าเดิมด้วยค่ะ เคสนี้จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ และนี่คือสภาพห้องก่อนการตกแต่งค่ะ และนี่ก็คือสภาพห้องหลังจากที่เรามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ จะสวยยังไงมาดูกันค่ะ นี่ก็เป็นสภาพห้องที่เราตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปบริเวณเป็นโซนๆนะคะ อันนี้คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ โซนห้องนั่งเล่นนะคะ สิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือพรมผ้าแต่งโซฟานะคะ แล้วก็หมอน แล้วก็เราเพิ่มเติมในส่วนของโคมไฟด้านข้างนะคะ ที่จะทำให้ห้องของเราดูสว่างมากขึ้น เพราะว่าตอนแรกห้องของเราก็จะดูอึมครึมนิดนึงนะคะตรงถัดมาที่เราเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในส่วนของโต๊ะข้าง โต๊ะข้างโซฟาตรงนี้ก็ก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้สำหรับคนที่อยู่อาศัยนะคะ เวลาเขาทานอาหารหรือว่าเวลามาดื่มกาแฟดื่ม ดื่มเครื่องดื่มกินขนมเวลาดูทีวีนะคะ ก็จะสามารถวางเครื่องดื่มของเครื่องใช้อะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือพวกตู้ต่างๆเนี้ยเราก็ลองวางของให้ดูว่าถ้าสมมติทางผู้ซื้ออะค่ะเขาย้ายเข้ามาอยู่แล้วของเขาจะวางยังไงตรงไหนวางอะไรได้บ้าง เราก็เลยลองวางให้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะลำดับถัดมาตรงโซนโซนทีวีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตอนแรกทางเจ้าของเขาก็ไม่ได้วางอะไรไป มันก็จะดูโล่งนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ ตกแต่งเพิ่มเติม ปกติตรงนี้มันจะเป็นวางทีวี แต่ว่าณตอนนี้คือคือเราไม่ได้มีทีวีวางอยู่มันเลยดูโล่ง สิ่งที่เราแก้ไขก็คือเราเอารูปมาวางไว้เพื่อให้มันดูเต็มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการวางเอ่อดอกไม้เข้าไปเพื่อให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมพวกหนังสือปลอมนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนนะคะ สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมนะคะอันดับแรกก็คือเราติดรูปหลังหลังเตียงนอนนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าสมมติไม่ติดมันจะดูโล่งเกินไป ตอนนี้เราก็ติดเอ่อวิธีการที่เราใช้นะคะก็คือเอ่อจริงๆเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นรูปใหญ่เลย หรือว่าเราจะทำเป็นรูปเล็กแล้วมาต่อกันนะคะ ห้องนี้คือหวานอยากให้มันดูดูมีความ luxury มากขึ้น ดูมีความแพงมากขึ้นนะคะหวานก็เลยเลือกรูปที่มันมีความสอดคล้องเกี่ยวกับทอง เราก็เลยได้ธีมเป็นแบบเออเป็นกรอบทองมา แล้วก็เออรูปข้างในก็จะมีความมีความ luxury อยู่หน่อยๆนะคะ แล้วก็อันดับถัดมาเรื่องของเตียงก็คือเราทำการปูเตียงใหม่ มีการเอาหมอนมาวางให้ดูนะคะ คือพอวางหมอนแล้วมันจะทำให้รู้สึกมีความอยากลงไปนอนมากขึ้น มีความน่าอยู่ มีความรู้สึกแบบมีมีคนใช้ชีวิตอยู่ในที่นี้จริงๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีการวางปูผ้าแต่งนะคะ มีการวางพวกหนังสือว่าแบบอ่านหนังสือบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บริเวณข้างๆเตียงนะคะ เนื่องจากที่นี่เราไม่ได้วางโต๊ะข้างเตียงที่จะวางโคมไฟนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเราวางต้นไม้เพื่อให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเพิ่มในส่วนของกระจก เพราะว่าห้องที่นี่ยังไม่ได้มีกระจกที่เอาไว้ส่องตัวเวลาใส่เสื้อผ้านะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ได้ลองเอาเสื้อผ้ามาแขวนไว้ให้ดูจริงเลยว่าเฮ้ยถ้าลองวางแขวนแล้วมันจะเป็นแบบไหน คือที่นี่คือราวตากผ้าค่อนข้างสูงทำให้เสื้อผ้าแม้แต่เป็นชุดเดรสก็สามารถแขวนได้ โดยที่ไม่ติดอะไรนะคะ นี่ยังเป็นแค่ฝั่งฝั่งสั้นนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงค่ะ ถ้าถ้าใครอยู่ก็สามารถวางได้เต็มเลยแขวนได้เต็มเลยนะคะ ในส่วนของห้องครัวค่ะ คือตอนแรกที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยทั้งในส่วนของโต๊ะที่วางอาหารนะคะ คืออาจจะเออยังมีพลาสติกห่ออยู่ ซึ่งมันดูเหมือนแบบไม่พร้อมใช้งานเท่าไหร่ สิ่งที่เราแก้ไขก็คือเราเอาพลาสติกณตอนแรกออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำการวางจานชามให้ดู แล้วก็ตกแต่งให้ให้สวยงามมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่หวานอยากเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากเราอยากให้ห้องมันดูมีความ luxury มีความแพงมากขึ้นนะคะ หวานก็เลยเปลี่ยนเก้าอี้ เออหวานเปลี่ยนเก้าอี้เป็นแบบเป็นแบบผ้านะคะ ที่ที่มันจะให้ความแพงความดูหรูหรามากกว่า เพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นเก้าอี้ไม้ มีการตกแต่งฝั่งครัวเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ ก็คือเอามีผลไม้ปลอมแล้วก็เออแจกันดอกไม้มาวางเพื่อให้มันดูสดใสมากขึ้น ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราก็เพิ่มแค่วางแจกันนิดหน่อย แล้วก็เออเป็นส่วนของพวกแชมพูที่วางอะไรประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคในการประกาศขายห้องแบบที่ทำให้ห้องของเราดูโดดเด่นและสามารถขายได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ต้องบอกว่าพอเราเข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมเนี้ยตอนนี้ทำให้ห้องของเราดูมีราคามากขึ้น แล้วก็โดดเด่นกว่าคู่แข่ง ก็คือคนที่ประกาศปล่อยเช่าในคอนโดเดียวกันตอนนี้มากแล้วนะคะ ก็คิดว่าห้องนี้นะคะจะสามารถขายออกไปได้ด้วยราคาที่เหมาะสมมากกว่านี้ แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่สั้นมากกว่านี้นะคะ อสังหาหวานหมูตอนต่อไปจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ